ณ ทุ่งหญ้าหลังบ้านอันเงียบสงบ มีมดน้อยตัวหนึ่งชื่อเจฟฟี่ เขาได้อาศัยอยู่ ณ ทุ่งหญ้าแห่งนี้
เช้าแล้ว ถึงเวลาหาอาหารอีกวันแล้วสินะ วันนี้ต้องขยันกว่าเดิม
ในทุกๆวัน เจฟฟี่จะออกเดินทางเพื่อหาอาหารเตรียมไว้ยามฤดูหนาว
ว้าว ผีเสื้อสวยจัง
สวัสดีจ้ะเจ้ามดน้อย จะรีบไปไหนหรอ
เราจะไปหาอาหารน่ะ
จากนั้นเจฟฟี่ก็ได้เจอเข้ากับแมลงปอขี้คุย
หาอาหารเหรอเจ้ามดน้อย ฉันไม่จำเป็นต้องหาเลย เพื่อนของฉันหามาให้หมดแล้ว ฮ่า เราต้องทำเอง ไม่มีใครหาให้เรานี่นา ฮ่า เราก็ตัวเล็ก ไม่เก่ง ไม่สวยเหมือนใครเลย แต่บางที เราอาจจะเก่งก็ได้นะ
ทันใดนั้นเองพายุลมแรงก็พัดผ่านทุ่งหญ้า
โอ้ ลมแรงมาก ต้องหาที่หลบก่อน
เย้ ปลอดภัยแล้ว เอ๊ะ แต่เสียงอะไรนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันอยู่ในนี้ รีบพาฉันออกไปที
จับมือฉันไว้ ฉันจะดึงเธอขึ้นมา
เจฟฟี่ช่วยผีเสื้อได้สำเร็จ และทุกๆคนก็เห็นความกล้าหาญของเขา ในที่สุดฤดูหนาวก็มาถึง พร้อมกับความอบอุ่นที่เกิดจากมิตรภาพ
ดีใจจังที่พวกเรามีอาหารเตรียมไว้
ไม่มีใครรักเราได้จริงเท่ากับเรารักตัวเอง